ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK8 ไทยของเราครับผมมาวันนี้เดี๋ยวผมขอมาจัดสล็อตให้ทุกคนได้ดูเลยครับผม วันนี้ขอเลือกเป็นเกมจากค่าย PG เลยแล้วกันทุกคนมา โอเควันนี้ขอมาจองเว1เลยแล้วกันทุกคน เริ่มเกมไปเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันในหน้าเกมของเขาแล้วนะครับมีทุนที่ 3,000 บาทนะครับวันนี้ ก็ถือว่าไม่ได้เจอกันนานนานเลยครับทุกคน <laughs> มัวยุ่งกับธุระครับผม เลยไม่ค่อยได้มาจัดให้ดูครับผมวันนี้มีโอกาสก็เลยมาจัดให้ทุกคนได้ดูครับผม หลังจากวันนี้ก็น่าจะมีเวลาลงเยอะมากขึ้นนะฮะทุกคนเพราะว่าเสร็จธุระจากต่างจังหวัดแล้วนะครับผม ไปซอยอีแม่เกี้ยวเข่าครับ <laughs> โอ้อยู่ต่างจังหวัดนี่หนาวมากเลยนะฮะทุกคน ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับผมจังหวะนี้800 บาทสวยครับผม สำหรับ BK8 ไทยของเราครับผมก็เป็นระบบฝากถอนออโต้อัตโนมัตินะครับผมสำหรับรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผมก็เข้าไปอ่านกันได้นะฮะ มาเดี๋ยววันนี้จัดกันต่อยาวๆครับผม มาดูกันว่าทุน 3,000 นี้จะทำกำไรได้สักเท่าไหร่นะฮะ ดอกนี้คอมโบ2ทุกคนคูณ3อุ้ยคูณ3ติดคูณ5ว่ายังไงครับผมคูณ5ไม่ติดครับผมไม่เป็นไรครับผม280มาก็ถือว่ายังมาดีฮะ เกมนี้ก็ถือว่ามาดีครับผม ตอนนี้เล่นมาประมาณ1 นาทีครึ่งครับ สำหรับเวลาตอนนี้ครับผมที่ผมเลือกเล่นเนาะก็เวลาบ่าย 2นะครับทุกคน นี่ครับผมสวยครับ260จัดมาเอาดิฮะ310 บาทครับตอนนี้ทุนเราอยู่ที่ 2,500 ครับ ไม่ถึง กับห่างมากครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง BK8 ไทยของเราครับผม สำหรับใครอยากให้ทำเกมอะไรเกี่ยวกับเกมสล็อตนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปเลยครับผม ยังไง ก็ฝากรับชมคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานบันเทิงเท่านั้นนะครับผมจัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ผู้ใดทำตามโดยเด็ดขาดนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยครับผม เดี๋ยว ท่านจะเสียทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์นะฮะ แต่เกมนี้ผมมาจัดให้ดูนี่จะแตกหรือเปล่าทุกคน ยังหวั่นๆเก่งๆอยู่นะฮะไม่ได้เล่นนานครับทุกคน <laughs> โอ้ก็เกือบเป็น2 อาทิตย์เนาะที่ไม่ได้เจอกัน ช่องไม่ได้บินนะครับผม แต่ตัวคนทำไม่ว่างเอง <laughs> ตัวคนเล่นไม่ว่างเองทุกคน มา ตอนนี้ 1,200 1,100 โอ้โหทุกคน ทุนเราบกไปมากเลย นี่แหละครับดอกนี้วาย2ตัว แผงหรือเปล่าโอเค 1,240 แผงฤทธิ์มาฮะทุกคน โอเคสวยครับให้มันได้แบบนี้นะฮะมันจงเวเรา เส้นทางการเดินเงินครับผม <laughs> อ๋อพูดไปขำไปครับผมไม่ต้องซีเรียสครับ ป้าบเข้าให้ดอกนี้80 บาท แต่ตอนนี้ก็ยังตามหา scatter ยังไม่เจอนะครับ อยากให้เจอ scatter ก่อนนะ ชึบปับสวยครับ สวยครับดอกนี้600 บาท scatter ว่าไงไม่หล่นมาสักทีครับ scatter เรา เราต้องตามต่อแล้วครับไม่หล่นมาแบบนี้ก็ต้องตามต่อครับผม scatter ตัวเดียว
5条。
เอามา2ตัวแบบนี้ก็มีลุ้นแล้วครับอุ้ยไม่ combo ต่อ ทุกคนตอนนี้ ทุน 1,700 ทุน 1,600 เอาช่วงท้ายๆนี่ ชอบลุ้นกดดันตัวเองนะทุกคน
5条，2条。
เอา180หล่นลงมาไม่ scatter เฮ้ยอุ้ยน่าจะลงครับน่าจะลงครับผมดอกนี้สวยงามมากครับผมเอาละฮะสวยงามอร่ำตาแบบนี้ครับผมจัดกันไปยาวๆสิครับผม ดูกันเพลิดเพลินครับผมสูงสุดที่คูณ10นะฮะการเข้า scatter เขา combo แรกมาสวยไป
2条。
นี่วายช่อง2มา600 บาทต่อไหมไม่ต่อครับผมโอ้โหคูณ6ไม่ขึ้นนะ โอ้ยวืดไปครับผม เอายังมา60 บาท ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะทุกคน เราเข้า free game ประมาณนาทีที่4นาทีที่5นะฮะ สวยโอ้ย ดอกนี้260วาย4ตัวแบบนี้โอ้พระเจ้า 10,400 บาทพระเจ้าช่วยกล้วยไหมไหมกล้วยไหมโอ้ my god มาแล้วครับผม
5条。
<laughs> มาแบบนี้ก็สบายด่าครับผม ได้มันได้แบบนี้สิครับโอ้โหรางวัลก้อนโตมาครับให้มันได้แบบนี้ครับผม ตีละครับ11,100 11,500 บาททุย โอ้ยพูดผิดพูดถูกครับผม เอาฮะมามี scatter ให้ลุ้นด้วยครับผม เอาเรื่องอยู่นะมาจงเวเราวันนี้ทุกคน
2条。
ก็ถือว่าไม่ได้จัดนานมาจัดวันนี้ก็ถือว่าแตกหมื่นอยู่นะฮะทุกคน เอาวายช่อง2ว่ายังไง600 บาทสวยครับ ต่อไหม ไม่ต่อครับผมอ่ะโอเคแล้วครับ ดูเงินรางวัลรวมแล้วโอเคครับ 13,140 บาทครับผม เอาโอเคแล้วครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้พบเจอกันนานเนาะวันนี้มาพบเจอกันก็ ถือว่าจัดได้สวยครับผม จากทุนที่ 3,000 ตอนนี้ก็แตกมา 14,925 บาทนะครับทุกคน
大家小心，我听牌了。
เอาโอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทาง BK8 ไทยของเราด้วยนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็แยกย้ายครับผมสวัสดีครับไป
我是要开个咋子？
极品哦。